วันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วใช่ไหมครับ ว่าโทรศัพท์มือถือเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของเราไปเรียบร้อยแล้วครับผม ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เชื้อชาติไหน เพศไหน วัยไหน อาชีพอะไร หรือศาสนาไหนทุกคนก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือกันทั่วทั้งโลกเลยครับวันนี้แน่นอนครับ สิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าโทร ค่าอินเทอร์เน็ต เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ วันนี้คุณคิดว่าคุณจ่ายค่าบริการเหล่านี้เดือนละเท่าไหร่ครับ บางคนก็จ่ายเดือนละ 300 500 หรือเดือนละเป็นพันก็มีครับ ขึ้นอยู่กับว่าความจำเป็นในการใช้ข้อมูลของแต่ละบุคคลครับ ถ้าจะให้ทุกคนเลือกครับว่าจะจ่ายเท่าไหร่ คุณคิดว่าวันนี้คุณต้องการจะจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือในราคาที่แพงหรือว่าราคาที่ถูกครับ ไม่น่าถามใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ทุกคนก็ต้องจ่ายในราคาที่ถูกอยู่แล้วครับ ไม่มีใครอยากจะจ่ายในราคาที่แพงถูกต้องไหมครับทำยังไงครับที่เราจะสามารถจ่ายมือถือในราคาที่ถูกได้ เราก็ต้องมาค้นหาวิธีการที่จะใช้โทรศัพท์มือถือในราคาที่ประหยัด
这次我真的睡着了。
และมันจะประหยัดเท่าไหร่ครับ ถึงเรียกว่าประหยัดใช้ฟรีเลยเป็นไงครับ ถ้าเราได้ใช้โทรศัพท์มือถือฟรีเนี่ยดีไหมครับ ประหยัดถึงขั้นฟรีเนี่ยผมคิดว่าทุกคนสนใจแน่นอนนะครับ วันนี้ถ้าจะอยู่จะใช้ฟรีคงเป็นไปไม่ได้ครับ จะต้องมีระบบหรือว่าซอฟต์แวร์ที่จะมาช่วยให้เราได้ใช้มือถือในราคาประหยัด หรือใช้มือถือฟรีนั่นเองครับ และบริษัทของเราครับ Topup2Rich เราเป็นบริษัทที่เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมนะครับและเราได้พัฒนาเทคโนโลยีมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าระบบ ITS ครับ หรือ ITS เทคโนโลยีย่อมาจาก Intelligent Top Up System ครับ ซึ่งเจ้า ITS นี้มันคือซอฟต์แวร์ที่จะใช้ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับ เมื่อเราพูดถึงฐานข้อมูลขนาดใหญ่แล้วเป็นไงครับ หลายคนอาจจะงงนะครับว่ามันคืออะไร แล้วพูดว่า Big Data ทุกคนก็พอจะนึกภาพออกครับว่าบริษัทไหนที่เขามีฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data บริษัทนั้นรวยแน่นอนครับ ใช่ไหมครับ วันนี้จะทำยังไงครับที่เราที่เป็นบุคคลธรรมดาจะมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของใน Big Data หรือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ มันก็จะต้องมีเครื่องมือที่จะมาช่วยเรา เครื่องมือที่ผมพูดถึงนั่นก็คือซอฟต์แวร์ระบบ ITS นั่นเองครับ เจ้า ITS นะครับมีคุณสมบัติก็คือสามารถที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือของพวกเราทุกคนที่ถืออยู่ในมือกันเนี่ยแหละครับผมสามารถที่จะกลายเป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างรายได้ และต่อยอดทำเป็นธุรกิจของคุณเองได้เลยบนฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่คุณได้สร้างขึ้นนั่นเองครับ จะยกตัวอย่างของธุรกิจหนึ่งที่สร้างประโยชน์หรือสร้างความร่ำรวยจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งพวกเราทุกคนก็จะคงรู้จักกันเป็นอย่างดีครับผม บริษัทนี้ก็คือบริษัท LINE นั่นเองครับ วันนี้ทุกคนนะครับไม่มีใครไม่เล่น LINE นะครับ เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้หรือผลกำไรจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ปัจจุบันแอปพลิเคชัน LINE โอ้โห เล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองใครๆก็เล่นครับ คนไทยปัจจุบันนี้เล่น LINE กันแบบประเภท 83% ใช้แอปพลิเคชัน LINE กันครับของคนทั้งประเทศนะครับลองคิดดูนะครับว่าอยู่ๆ LINE ก็มาประกาศครับว่า LINE มีผลกำไรปีละเป็นหมื่นหมื่นล้านหลายคนก็งงว่าเอ๊ะนะครับ LINE เอากำไรมาจากไหนเราไม่เคยเสียเงินให้กับ LINE แม้แต่บาทเดียวแล้ว LINE เขาเอาแอปมาให้เราโหลดเล่นฟรีนี่นะครับนี่คือคนฉลาดเขารู้วิธีการหาเงินครับ LINE สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาและมาให้พวกเราโหลดเล่นฟรีครับ แอปพลิเคชัน LINE เอาไว้สำหรับไว้แชทคุยกันถูกต้องไหม พอเราโหลดมาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีการลงทะเบียนทันทีที่เราลงทะเบียนครับคือการที่เรามอบฐานข้อมูลหรือข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับบริษัท LINE ไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อ LINE รวบรวมรายชื่อหรือฐานข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ย LINE ก็เอาพวกเราทุกคนเนี่ยแพ็คใส่กล่องขายให้ใครครับขายให้กับบริษัทหรือธุรกิจที่เขาต้องการจะใช้ฐานข้อมูลเหล่านี้บริษัทที่เขาอยากจะส่งข้อมูลหรือว่าส่งข้อความประกาศหรือโฆษณาต่างๆให้กับคนครั้งละมากๆเขาก็จะใช้บริการหนึ่งของ
这一次，我真的睡着了。
LINE ที่ชื่อว่า LINE Official Account ครับบริการ LINE Official Account หรือ OA เป็นการส่ง LINE แค่ครั้งเดียวกดปุ่มเดียวมันสามารถที่จะส่งโฆษณาหรือส่งข้อความไปให้กับคนจำนวนว่างมากเป็นหมื่นเป็นแสนคนได้เลยครับแน่นอนครับ LINE ก็ต้องมีการเก็บค่าบริการจากการใช้บริการ LINE Official Account จากบริษัทเหล่านั้นที่อยากจะใช้ LINE OA นะครับในการทำธุรกิจซึ่ง LINE เขามีแพ็กเกจนะครับไม่ว่าจะเป็น Basic Package Pro Package Pro Plus นะครับเก็บ40เหรียญ80เหรียญหรือ100กว่าเหรียญเดือนนึงเนี่ยโอ้โหนะครับราคา 2,000 หรือ 8,000 กว่าบาทเลยขึ้นอยู่กับว่าบริษัทไหนนะครับอยากจะส่งข้อมูลครั้งละเป็นมากๆจะให้มาส่งทีละคนทีละคนมันไม่คุ้มครับเขาส่งทีเดียวเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลย บริษัทเหล่านั้นนะครับยินดีที่จะจ่ายเงินให้กับ LINE LINE เลยออกมาประกาศว่า LINE มีกำไรผลประกอบการนะครับปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นล้านครับผมเมื่อ LINE มีฐานข้อมูลขนาดใหญ่ LINE ก็สามารถที่จะเอาไปทำต่อยอดได้หลายอย่างมีลูกค้าในมือแล้วครับ LINE TV LINE Pay นะครับหรือแม้แต่ LINE Man ส่งของครับเห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างของธุรกิจที่เขาสร้างประโยชน์สร้างผลกำไรจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่แล้วพวกเราล่ะครับคนธรรมดาครับเราจะไปนั่งสร้างเครื่องมือแบบนี้คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับ Topup2Rich เราได้สร้างเทคโนโลยี ITS ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่สิ่งที่ Topup2Rich คิดอาจจะแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆเราคิดว่าเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเนี่ย ทำยังไงครับที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของทุกๆคนได้มีโอกาสที่จะได้ใช้ ITS หรือเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเป็นการสร้างประโยชน์สร้างความร่ำรวยเราจึงเอา ITS มาทำการตลาดซึ่งแตกต่างจากการตลาดของบริษัทอื่นๆทั่วไปครับซึ่งการตลาดที่มีประสิทธิภาพการตลาดที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของการตลาดที่จะแบ่งปันความร่ำรวยให้กับทุกคนจำนวนมากนั้นก็คือการตลาดที่เรียกว่าการตลาดแบบเครือข่ายครับการตลาดแบบเครือข่ายเป็นการตลาดแบบเดียวที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของในเทคโนโลยี แต่สำหรับในประเทศไทยครับ บริษัทที่จะทำการตลาดในรูปแบบของการตลาดเครือข่ายนั้นครับจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องได้รับอนุญาตครับจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนั่นเองครับ ซึ่งนี่คือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในประเทศไทย บริษัทไหนถ้าไม่ได้รับใบอนุญาตขายตรงจากสคบแล้วมาทำการตลาดในรูปแบบของเครือข่ายครับ ก็จะเข้าข่ายผิดกฎหมายที่เรียกว่าธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่ถูกจับกันไปนั่นเองมากมายครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุด Topup2Rich ครับ เราได้รับใบอนุญาตขายตรงเมื่อวันที่ 10 มีนาปี 2557 ในใบอนุญาตขายตรงของ Topup2Rich ระบุชัดเจนว่าสินค้าของเราก็คือ
这一次
ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน
我真的睡着了。
ITS ครับ ซึ่งเราเป็นบริษัทเดียวที่ได้รับใบอนุญาตขายตรงและมีสินค้าเป็นเทคโนโลยีครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าวันนี้ท่านได้เข้ามารู้จักและเข้ามาร่วมธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามที่สคบเขาเป็นผู้กำหนดอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกลับมาติดตามกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้ของบริษัท Topup2Rich นะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ